ขอพรจากทีกงนะฮะบอกชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลและถ้าเป็นไปได้บอกบ้านเลขที่เราด้วยนะครับ และห้างร้านของเรา
ค่ะค่ะวางในถาด หันออกมานี่ค่ะ ไว้อันนี้ก็และรับองค์ไทยเสียนะคะ
รับองค์ไทจื้อก่อนนะครับ
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่ว่าใช้ตัวทางเพลงอ่ะเฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยทีกงปอห่อใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่อยู่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ เฮง เราคุณเขากงปอเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เราคุณเขากงปอเฮงเฮงรวยรวยอีเว่ยเสียซิงบวงซิงอยู่พี สาธุ เอฟ ซี คณะงิ้วไซยง